BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมนายเกศเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ในอยุธยาต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่จุดเปลี่ยนสายแข็งครับ เป็นประจำเช่นเคยที่เราจะชวนบรรดาคนดังตัวตึงสายแข็งในวงการมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งของเขา และอะไรที่ทำให้เขาเจอกับจุดเปลี่ยนในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปในทางที่ดีขึ้นครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ท่านแนะนำชื่อจริงว่าคุณโจ๊กกรภพจันเจริญ คุณผู้ชมงงครับ แต่ถ้าเกิดแนะนำว่านี่คือเจ้าของฉายาพระเจ้าโจ๊กหรือโจ๊กโซคูลร้องอ๋อกันทั้งประเทศอยู่กับเราแล้วครับ คุณโจ๊กโซคูล อ่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ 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 แม่ ไม่ได้เจอกันล่าสุดนี้โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห
เอาจริงเมื่อกี้ก่อนถ่ายรายการเนี่ยผมเพิ่งทักเขาเลยว่าคุณโจ๊กคุณไม่เปลี่ยนเลย ปีนี้นี่น่าจะ
สามสิบปลายๆแล้วครับจะสี่สิบแล้วครับ
ฮะเอาอย่างนี้หลายคนคุ้นฉายานี้พระเจ้าโจ๊กมันมาจากไหนอ่ะคุณโจ๊ก
พระเจ้าโจ๊กมาจากเน็ตครับไอ้ช่วงช่วงนั้นเป็นยุคโซเชียลยุคบุกเบิก
ครับ อืม
อยู่ดีๆมีชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยไอเนี่ยคือพระเจ้านะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าแบบใครไปเจอเขาอะ
อ่า
ไปทำท่าไหว้ไปทำท่าอะไรเงี้ยฮิต
อ่า
ไม่เจอตัวก็ทำที่บ้านก็ได้เอารูปผมขึ้นมาไหว้
อ่า <laughs>
อุปทานอะ
คือก็เป็นการแซวกันเล่นๆนั่นแหละ
และสนุก
อ่าก็เลยได้ฉายาพระเจ้าโจ๊ก
มาจนทุกวันนี้
ฮะจริงๆแล้วด้วยความที่คุณเริ่มงานแต่ยังเด็กผู้คนก็เลยเห็นหน้าคุณอยู่ในวงการนาน
ใช่ซึ่งระยะเวลาตั้งแต่ที่ผมออกอัลบั้มแรกนะครับ
ๆอ่า
มันเพิ่งครบรอบยี่สิบปี
ซึ่งก็นานนะถือว่านานมากยี่สิบปี แต่จริงๆคุณเริ่มงานตั้งแต่ยังไม่ยี่สิบเลย
ตั้งแต่สิบเก้า
เอาจริงแล้ววันนี้โจ๊กโซคูลเนี่ยเป็นมาหลายอย่างมากเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงวันนี้เป็นยูทูบเบอร์ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนเด็กๆเลยเนี่ยทั้งหมดนี่มันคือมันคือฝันของคุณไหม
ไม่ครับแต่ความฝันตอนเด็กคืออยากเป็นนักวาดการ์ตูนเอาหนังสือเรียนอะมาเขียนเป็นเล่มๆๆให้คนเช่าด้วยในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า วาดการ์ตูนให้เพื่อนในโรงเรียนเช่า
ใช่แต่ว่าตอนหลังยายชั่งกิโลขายไปแล้ว
<laughs> อ่า
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอเล่นดนตรีเนี่ยซึ่งคุณพ่อเป็นนักดนตรีตรงนี้คุณพ่อ
ครับ
support ได้
อ๋อก็เลยส่งเสริมให้คุณเนี่ยเล่นดนตรี
support อย่างเต็มที่
แล้วตอนเริ่มฟอร์มวงกันเนี่ยเริ่มยังไงฮะ
หาคนแถวบ้านมา
อืม
ซึ่งก็ตอนนั้นก็เขย่ามาเป็นวงโซคูก็เป็นญาติกันหมด
แล้วมันไปถึงการได้เข้าไปร่วมงานกับแกรมมี่ไปออกเทปได้ยังไงสมัยต้องใช้คำว่าออกเทปนะ
สมัยนั้นต้องประกวดนะครับประกวดเวทีให้มันใหญ่ที่สุดให้มันได้รางวัลที่แบบรางวัลสูงที่สุด
อืม
แล้วคนที่เขาเป็นกรรมการเนี่ยเขาก็จะเอาไปบอกค่าย
อ่
ซึ่ง ก็เป็นตามแผน
ฮะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่คุณได้ไปร่วมงานกับแกรมมี่
ใช่ก็ไม่ได้เข้าง่ายๆครับ
ชื่อโซคูนี่มันมาก่อนไหมทำไม
ตั้งชื่อประกวดนี้เลยโซคู
ทำไมต้องเป็นโซคู
คือคือตั้งแบบเด็กตั้งอ่ะก็ไม่ได้เรื่องอ่ะจนจนไปปรึกษาคุณอาว่ามีชื่อภาษาอังกฤษ mass mass ไหม
ไหนไหนลองซิถ้ามันไม่ใช่โซคูตอนนั้นคิดชื่ออะไรกัน
โอ้ยมันจะฮา
อ่าลองดู
โฟฮอต
โฟฮอต อ่ะลองคิดดูถ้าเกิดสมมติอ่ะต้อนรับคุณโจ๊กโฟฮอตครับ
สวัสดีครับนะฮะ
ไอ้ไม่ได้ที่สุดอ่ะไม่ได้ที่สุด
โอ้
ไม่ได้ชื่อนี้ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ตั้งไปตั้งมาก็เลยเป็นโซคู
โซคู
ประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยๆเนี่ยมันทำให้นิสัยใจคอเราเปลี่ยนไปบ้างไหม
เลวซามเลวซามครับ แต่ไม่รู้ตัวหรอก
อ่าไหนอย่างเช่นนิสัยเสียระดับเลวทรามของคุณ
ก็คือถ้ามีแฟน ก็คือร่างกว่าเยอะเลย
อ่า
เพราะเราคือเลือกได้ไม่พอใจก็เลิกซะกลับบ้านไป
โอ้โห
นี่เหมือนหล่อมาก
ฮะฟังแบบนี้เนี่ยอยากให้เอา กระโดด
ใช่
ให้แว่นหลุด
ใช่ใช่คือตอนตอนที่เราทำตัวไม่ดีอะไรอ่ะตราบใดที่ยังดังอยู่อ่ะมันก็ไม่รู้หรอกแต่วันหนึ่งปล่อยเพลงใหม่มาแล้ว เฮ้ยยังไงก็ไม่ติดว่ะ
อืม
ไม่ขึ้นคอนเสิร์ตไม่มีใครจ้างมันเริ่มน้อยลงน้อยลงเฮ้ยรู้ตัวอีกทีแบบเดือนหนึ่งไข่ต้มอ่ะอันอันนี้รู้แล้ว และไอ้ที่ตบหน้าเลยนะค่ายโทรมาบอกว่าเดี๋ยวยังไงชุดหน้าก็ลองลองดูพิจารณาก่อนนะอันนั้นอ่ะ ตื่นเลย
เริ่มเข้าใจชีวิตเลย
เจียมเนื้อเจียมตัวขึ้นมา
อ่ะในช่วงพีคๆเนี่ยช่วงที่เล่นคอนเสิร์ตเป็นร้อยๆงานมีเหตุการณ์ไหนที่คุณ จำได้ไม่เคยลืมไหม
มันค่อนข้างน่ากลัวมากอ่ะก็คือมันพังเวทีกัน คือซอมบี้อ่ะเดินเรียกว่าลื้อไม้ออกทีละอันเจ้าภาพทำไงแล้ววะวิ่งอุ้มลูกขึ้นรถตู้อยู่ไม่ได้แล้ว
ทุกปีคนไข้กว่า สิบ ล้านคน เลือก BDMS เป็นผู้ให้บริการดูแลและรักษาด้วยความเชื่อมั่นในคุณภาพและความคุ้มค่าบนมาตรฐานการแพทย์ที่เป็นที่ยอมรับเพื่อคุณ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
World of Speed สุดขีดความเร็วสัปดาห์
เมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำหกโมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
ขยายเวลาลงลึก เติมความเข้มข้นทุกมิติข่าว คุยเบื้องลึกวิเคราะห์เบื้องหลัง
ฟังท่านนายกเศรษฐาหรือฟังอดีตนายกทักษิณ
มันต้องดูประเด็น
การเมืองไทยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไง
ลงพื้นที่แบบไม่มีกั๊ก สี่สิบห้า นาทีเต็ม
กับผมอาร์ตเอกรัตน์ในลึกไม่ลับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่งที่นี่ที่เดียว PPTVHD สามสิบหก
ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ผันผวน เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราส่งตรงข้อมูลที่น่าเชื่อถือถึงคุณ ในรายการรอบโลกเดลี่กับดิฉัน กรุณาบัวคำศรี
เข้มข้นทุกประเด็นร้อน ลุยทุกพื้นที่ข่าว จุดเริ่มต้นของเคสเนี่ยค่ะเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้จะพาไปดูเหตุอุกอาจนะคะ มันก็มีการปราบปราม
เจาะลึกทุกข่าวใหญ่ชัดเจนตรงประเด็น
ด้านหลังจุดที่เรายืนอยู่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสาวจีนบอกนะคะว่าถูกคนร้ายนำตัวมา เข้มข่าวใหญ่ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสห้าทุ่มตรง
และวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งที่นี่ PPTV HD ช่อง สามสิบหก
เพราะทุกๆนาทีมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย และเราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสำคัญ อดีตนายกรัฐมนตรีตอนนี้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะข่าวสารของเราต้องยอมรับว่ามีดีมีร้ายปะปนกันไปนะคะ
อ่ะในช่วงพีคๆเนี่ยช่วงที่เล่นคอนเสิร์ตเป็นร้อยๆงานมีเหตุการณ์ไหนที่คุณ จำได้ไม่เคยลืมไหม
มันค่อนข้างน่ากลัวมากอ่ะก็คือนักเลงแถวนั้นอ่ะขึ้นมากวนขึ้นมากวน
เราเล่นอยู่
เล่นไม่ได้เอากีตาร์สำรองแล้วดีด
อ่า
คือซอมบี้อ่ะเดิน
เรียกว่าทั้งหญิงทั้งชายขึ้นมาแจมหมด
บนเวทีมีสี่ห้าคนอ่ะแล้ว stage เราก็ กลัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูไปบอกเจ้าหน้าที่ที่นี่ต้องบอกเจ้าถิ่นเราเอาไม่อยู่หรอกคนมันเยอะเจ้าหน้าที่ประมาณสิบกว่าชีวิตนั่งกอดเข่ากันอยู่ใต้เวที เอาพี่ทำอะไรกันเนี่ย ผมทำอะไรไม่ได้หรอกครับพวกเขามีปืน
เอาไม่อยู่เหมือนกัน เรียกว่ามี
แต่ว่าเกิดเสียงอะไรขึ้นรู้ไหมฮะเสียงรื้อถอนเวทีมันพังเวทีกัน
พังเวที
ถ้าไม่เล่นรื้อไม้ออกทีละอัน
ไอ้แฟนเพลงข้างล่างก็
ตะโกนโหไม่เล่นวะ
เออ
แล้วทีเนี้ยก็เลยหันไปหาเจ้าภาพเจ้าภาพทำไงรู้ป่ะวิ่งอุ้มลูกขึ้นรถตู้อยู่ไม่ได้แล้ว แล้วก็หนี
คือทุกคนไปหมด
กลับบ้าน ผมก็เลยคนจะตายเนาะมันต้องเอาตัวรอดขึ้น
คือ
ขึ้น
เกิดจลาจลขึ้นเล่นร้องต่อ
ขอขออนุญาตนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ลงไปเนี่ยผมเล่นต่อไม่ได้จริงๆนะเราจะได้ฟังเพลงกันลงไม่รู้พูดยังไงไม่รู้ลง รถตู้ก็สั่งรถตู้สตาร์ทเครื่องเปิดรอ
เตรียมเพน
เพลงเดียวเท่านั้นแหละ ดึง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 ขอบคุณครับ ขึ้นตัวเลยแบบฟุบปิดประตูรถ
ขึ้นไปเล่นให้อีกเพลงหนึ่ง
แล้ววิ่งลงมาเพราะรู้ว่าเขาจะต้องมาตามล่าเราอะแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆในตอนที่รถตู้วิ่งออกจากงานอะเป็นวิ่งไล่ตามรถปาของกันน่ะ แล้วก็ทุบกันน่ะ
เดี๋ยวนะเอ๊ะ ชอบหรือเกลียด
เหมือนไปประเทศอะไรสงครามอะไรอะ
อ่าอ่า
ตอนถึงโรงแรมผมยังเสียขวัญนานมากอะผมยังแบบ
อ่า
ตาย
ก็จริงก็ถือว่าในการเป็นศิลปินคุณก็ใช้ชีวิตสุดโต่งเหมือนกันนะเจอมาทุกรูปแบบเหมือนกันนะ
ปืนเปินอะไรก็ยิงกันบนร้านในร้านอะไรก็
ยิงกัน
ยิงในร้านโดนคนแบบพาหลบเหมือนในหนังอะให้หมอบอยู่กับพื้นน่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็เสียงปืนปังปังปัง
ก็ดีที่คุณและสมาชิกในวงก็ไม่ได้บาดเจ็บอันตรายอะไรยังไงนะ
ไม่มีครับไม่มี
มาถึงช่วงนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับจุดเปลี่ยนในชีวิตสำคัญอันแรกเลยก็คือการตัดสินใจยุบวงทั้งที่มันก็เป็นเป้าหมายหลักในชีวิตคุณเลยคือเป็นศิลปินไอเดียตอนนั้นจำได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตัดสินใจ ยุติบทบาทของวงโซคู
เพราะว่าดวงชะตาทุกอย่างบรรจบหมดแล้วครับ
อืม
มันเริ่มไม่มีคนจ้าง
อืม
การเดินทางร่วมกับค่ายเพลง
อืม
ก็ไม่ค่อยมีสิ่งที่
อืม
ไปด้วยกันได้
อืมอืม
ก็เลยบอกกับสมาชิกในวงล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี
ครับ
ว่าเราจะไม่มีวงแล้วมันก็แบบระหว่างทางมันก็มีงานบ้างไม่มีงานบ้างแล้วก็ตัดสินใจยุบวงแต่ตอนยุบวงอ่ะ
ครับ อ๋อ
ยังไม่มีการคอนแทคที่จะได้เล่นภาพยนตร์
ฮะ
หรือละครอะไรเลยคือออกไปตายเหมือนกัน
คือพูดง่ายๆว่าก็ไม่ได้ยุบ วงไม่ได้เลิกเป็นโซคูเพื่อไปรับงานอื่นแทนตอนนั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรเหมือนกัน
ไม่มี ไม่มี คือเพลงเราก็แย่แล้วก็ไม่มีใครชวนเล่นหนังเล่นละครไม่มีเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองเล่นได้ด้วย
อ่า อืมกลายเป็นว่าผู้คนก็จดจำคุณโจ๊กโซคูในฐานะนักแสดง
ครับ
ช่วงเริ่มต้นมันยากลำบากยังไงไหม
เชียง <laughs> มันมันยากลำบากที่บ้านนะเพราะว่าตอนนั้นน่ยยังเด็ก
อ่าอ่า ครับ
คือผมต้องอธิบายก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัยการจัดการชีวิต
อืม
ขั้นสุดผมจัดตาราง งานไม่ได้ไม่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 เป็นก็คือรับหมด
นะครับว่าคือใครโทรมาก็ลงคิวลงคิวไว้
ลงหมด
โดยไม่ได้เผื่อเวลาก่อนหลังโน่นนี่เลย
ไม่เผื่อไม่เผื่อไม่เผื่ออะไรเลยก็หนึ่งร่างกายตัวเองก็ไม่ไม่ค่อยได้
อ่า
สองมันไม่ได้ คือไม่ได้อยู่บ้านดูแลครอบครัวเลย
อืม
ผมใช้เวลาหลายปี
อืม
กว่าจะฟื้นอ่ะพอปรับ mindset ตัวเองว่าเฮ้ยครอบครัวคืออันดับหนึ่ง
อืม
มันเคลียร์หมดเลยชีวิตด
อ๋
ี
อ
ชีวิตดีราบรื่น
คือพูดง่ายๆว่าเริ่มตั้งหลักได้
ครับ
ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งสองสามสี่
ใช่ใช่ใช่
เรื่องสุขภาพร่างกายคุณก็เห็นว่ามีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวอยู่เหมือนกัน
มีครับมีมีมีวันหนึ่งล่วงไปเลยก็คือความดันขึ้นจนเหมือนแบบต้องหามไปเลย ประมาณแบบร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้โห
ความดันนะแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นความดัน
ฮะ ครับ
สุดท้ายไม่รู้วันไหนเมื่อไหร่มาตรวจเจอในการอัลตราซาวด์เจอถุงน้ำในไต
ครับ
ผมร้องไห้เลยไปดู Google ร้องไห้โทรหาเริ่มโทรหาเพื่อนพี่อยู่ไม่นานแล้วนะ
เฮ้ย <laughs> สั่งเสียเลยอ่ะ
อีกคนก็เอาด้วยไม่นะพี่
อัปเดตข่าวสารไปกับเราสองคน กระแตมะหม่อม กับโชว์ข่าวเช้านี้ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTVHD สามสิบหก
คุณผู้ชมคะขณะนี้มีรายงานเหตุด่วนเข้ามาค่ะเป็นการล่าแบบมาราธอนมากเลย
ข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจนะคะ พบกับรายการข่าวที่จับเอาประเด็นข่าวดังมาคุยให้เคลียร์ จับข่าวใกล้ตัวที่ทุกคนต้องรู้พร้อมหาคำตอบให้หายสงสัย จับข่าวคุยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง PPTV HD 36
อัปเดตทุกข่าวสารสำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ จับทุกกระแสสำคัญการเมืองสังคมวิถีชีวิต พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก กับนุ่มนิ่มตรีชฎาพบกันทุกวันทันโลกเอ็กซ์เพรสทาง PPTVHD ช่อง สามสิบหก เปิดโต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัย
เกิดอะไรบางอย่างขึ้น
เล่าเบื้องหลังข่าว
ระเบียบไม่มีจริงนะพี่ แต่มันสมประโยชน์กันในค่ายอ่ะ
คลุกวงในถกทุกเรื่องใหญ่
ให้ทางก้าวไกลเนี่ยเขาได้แก้ต่างหน่อยไหมได้ชี้แจงหน่อยไหม
ล้วงลึกกับคนข่าวตัวจริง เปิดโต๊ะข่าว เก้าโมงสามสิบห้านาทีทาง PPTVHD ช่อง สามสิบหก
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ
อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่
ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่าชัดทุกข่าว
คมทุกประเด็น กับดิฉันจอยชื่นจิต
และผมอาร์มพงศธร
ในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
ทาง PPTVHD ช่อง สามสิบหก
เพราะทุกข่าวมีหลายแง่มุม
ทุกสังคมมีความเห็นต่าง
ผมบอกมันต้องมี
มันก็จะปฏิบัตินะครับบอกเลยเขามีเจตนาอย่างไร
เคลียร์ให้จบ
ครบทุกประเด็น
พบกับผมเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
และดิฉันสุชาดานิ่มนวล
ในรายการเข้มข่าวเย็น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที PPTVHD ช่อง สามสิบหก
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสนเมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำหกโมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
ขยายเวลาลงลึก เติมความเข้มข้นทุกมิติข่าว คุยเบื้องลึก วิเคราะห์เบื้องหลัง
ฟังท่านนายกเศรษฐาหรือฟังอดีตนายกทักษิณ
มันต้องดูประเด็น
การเมืองไทยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไง
ลงพื้นที่แบบไม่มีกั๊ก สี่สิบห้า นาทีเต็ม
กับผมอาร์ตเอกรัตน์ในลึกไม่ลับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่งที่นี่ที่เดียว PPTV HD สามสิบหก
ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ผันผวน เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราส่งตรงข้อมูลที่น่าเชื่อถือถึงคุณ
อัลตราซาวด์เจอถุงน้ำในไต
ฮะ
ผมร้องไห้เลยไปดู Google เพราะ Google ตายทุกโรค
เวลาไม่สบายเนี่ยผมแนะนำว่า <laughs> อย่าเอาจริงนะคุณผู้ชม ผมเข้าใจว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายนะ search Google นะตายทุกโรค
ต้องไปหาหมอ
เออ
ร้องไห้โทรหาเริ่มโทรหาเพื่อนพี่อยู่ไม่นานแล้วนะ
เฮ้ย <laughs> สั่งเสียเลยอ่ะ
อีกคนก็เอาด้วยไม่นะพี่
<laughs> ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะว่าเรื่องความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะแล้วมันก็นำไปสู่หลายๆโรคในอนาคตเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้คุณโจ๊กโซคูลเนี่ยปรึกษาคุณหมอกัน
ครับ
วันนี้ครับนายแพทย์จิรายุเฮงรัศมีครับอายุรแพทย์ด้านโรคหัวใจจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์อยู่กับเรานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันคุยกับคุณหมอครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับน้าเน็กสวัสดีครับคุณโจ๊กวันนี้มีอะไรปรึกษาหมอครับ
อ่าคุณหมอครับอย่างโจ๊กเนี่ยถือว่าเป็นความดันโลหิตสูงก่อนอื่นคุณหมอช่วยบอกผมแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมครับว่าภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยมันคืออะไรลักษณะอาการของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ความดันโลหิตสูงนะครับคือคือการวัดความดันนะครับโดยความดันซิสโตลิกหรือความดันตัวบนนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับและความดันตัวล่างหรือความดันไดแอสโตลิกนะครับมากกว่า เก้าสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับความดันโลหิตสูงนะครับมีตั้งแต่หนึ่งไม่มีอาการเลยหรืออาจจะมีอาการเล็กน้อยเช่นปวดหัวตาพร่าเวียนศีรษะบางคนมีเลือดกำเดาไหลนะครับหรือเป็นภัยเงียบนะครับนะซึ่งมีผลต่ออวัยวะอื่นๆเช่นสมองไตหัวใจนะครับ
อย่างเคสของคุณโจ๊กเนี่ยก่อนที่จะเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยเคยตรวจพบมาก่อนว่าเคยเจอถุงน้ำในไตแล้วก็กินยาจนหายหรือนี่คือผลข้างเคียงทำให้เกิดเป็นความดันโลหิตสูงครับหรือว่ามันไม่เกี่ยวกัน
ในตัวอย่างของเคสคุณโจ๊กนะครับนะในกรณีถุงน้ำนะครับของไตเนี่ยเฉพาะชนิดที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์และเป็นชนิดถุงน้ำหลายถุงนะครับซึ่งจะมีผลกับความดันได้นะครับนะแต่ในกรณีของชนิดอื่นๆนะครับไม่มีผลต่อความดันนะครับ
โอเคอ่ะ คุณโจ๊กมีอะไรคุยกับหมอเชิญเลยฮะ
พฤติกรรมและปัจจัยเสี่ยงนะครับสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงมีอะไรบ้างครับหมอ
เออนั่นสิ
ปัจจัยเสี่ยงหรือสาเหตุของความดันนะครับหมอจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับกลุ่มที่ควบคุมไม่ได้แน่นอนคือหนึ่งคืออายุนะครับสองคือพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์นะครับส่วนที่คุมได้เนี่ยหมอจะแยกเป็นปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในนะครับปัจจัยภายนอกเนี่ยได้แต่หนึ่งการทานอาหารที่มีรสเค็มหรืออาหารที่มีโซเดียมสูงนะครับการดื่มสุราการดูดบุหรี่นะครับการดื่มน้ำน้อยนะครับเนื้อภาวะเครียดภาวะนอนน้อยนะครับยาบางตัวเช่นยาลดความอ้วนยาแก้ปวดยาแก้อักเสบนะครับหรือสารเสพติดอื่นๆนะครับส่วนปัจจัยภายในก็คือปัจจัยที่มีโรคร่วมเช่นโรคหลอดเลือดผิดปกตินะครับโรคไต เบาหวานโดยเฉพาะเบาหวานที่ลงไตนะครับโรคความผิดปกติของหลอดเลือดบางอย่างนะครับ
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองครับคุณหมอ
เป็นความดันโลหิตสูงจะสามารถเป็นต้นเหตุของโรคอื่นๆอะไรได้อีกบ้างครับ
หลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดสมองแตกหลอดเลือดหัวใจตีบหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งโรคไตนะครับ
รักษาได้ด้วยวิธีใดบ้างครับหมอครับ
การรักษาความดันนะครับหนึ่งคือการรับประทานยานะครับสองคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยภายในนะครับปัจจัยภายนอกก็ตั้งแต่หนึ่งคือลดอาหารที่มีโซเดียมสูงลดอาหารลดเค็มดื่มน้ำเยอะออกกำลังกายลดน้ำหนักลดการดื่มสุราแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดนะครับแล้วก็ลดการสูบบุหรี่ นะครับนะส่วนปัจจัยภายในถ้ามีโรคร่วมเช่นภาวะโรคอ้วนภาวะไขมันสูงหรือภาวะโรคไตนะครับนะก็จะมีติดตามอาการต่อเนื่องกับคุณหมอนะครับเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดความดันสูงครับ
อ๋อครับ
แล้วต้องกินยาไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่าครับ
นั่นสิ
ขึ้นต้นกับว่าความดันเนี่ยที่เริ่มต้นเนี่ยของผู้ป่วยในแต่ละรายเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับถ้าความดันสูงไม่มากนะครับในบางกรณีที่ผู้ป่วยสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือลดความเสี่ยงได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตนะครับนะแต่ในบางรายที่ความดันตั้งต้นหรือตัวเลขตั้งต้นเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์หรือโอกาสที่ต้องทานยาตลอดชีวิตนะครับ
ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงแบบผมเนี่ยจะต้องมีการ ปรับตัวในการใช้ชีวิตประจำวันเรื่องไหนบ้างครับ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งกลุ่มอาหารลดเค็มก็คือลดปริมาณโซเดียมนะครับสองดื่มน้ำเยอะๆนะครับออกกำลังกายลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับงดบุหรี่งดแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดประเภทอื่นๆการทานยาบางอย่างเช่นยาแก้ปวดทานแต่พอดีนะครับยาลดความอ้วนถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่ extreme มากเกินไปนะครับ
คุณหมอครับความดันโลหิตสูงเนี่ยมันสามารถติดต่อผ่านทางพันธุกรรมไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้หรือเปล่าครับ
สาเหตุหนึ่งของความดันหรือปัจจัยเสี่ยงก็คือกรรมพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับที่มีความดันสูงในรุ่นลูกหรือรุ่นหลานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นความดันมากกว่าคนในอายุเท่าๆกันได้นะครับ
อ๋อครับ
เอแล้วสำหรับผู้สูงอายุแล้วคนปกติเนี่ยระดับความดันเท่าไหร่ถึงจะเข้าขั้นเป็นความดันโลหิตสูงฮะเราจะได้รู้
การวินิจฉัยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนทั่วไปหรือคนสูงอายุนะครับใช้เกณฑ์เดียวกันคือหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบนะครับนะแต่การรักษาเป้าหมายหรือว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับ
เอ๊ะคุณหมอฮะผู้สูงอายุที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยหากปล่อยไม่รักษาเนี่ยจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างและมีความอันตรายถึงชีวิตได้เลยไหมฮะ
ในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับหากความดันสูงและปล่อยไม่รักษานะครับมีโอกาสเกิดเรื่องของตัวภาวะเฉียบพลันต่างๆได้เช่นเส้นเลือดสมองแตกซึ่งทำให้เสียชีวิตได้นะครับมีภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ไตวายเฉียบพลันได้เหมือนกันนะครับส่วนในระยะเรื้อรังเนี่ยมีโอกาสเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดแดงโป่งหรือไตวายจนต้องล้างไตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องระวังแล้วก็มาตรวจเช็คเป็นระยะระยะนะครับ
อ่ะอันนี้ถามเผื่อคนที่เป็นโรคนี้ด้วยถามเผื่อคุณโจ๊กด้วยแล้วกันอ่ะสำหรับผู้สูงอายุแบบผมแล้วกัน หรือใครก็ตามที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยควรดูแลตนเองเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับ
การดูแลความดันในกลุ่มผู้สูงอายุขั้นแรกเนี่ยก็คือดูคล้ายๆกลุ่มอายุอื่นๆนะครับแต่เราต้องระวังโรคร่วมอื่นๆที่อาจจะมากับอายุได้เช่นโรคเบาหวานโรคไตโรคไขมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจความเสี่ยงหรือโรคร่วมสม่ำเสมอขอบคุณน้าเน็กนะครับขอบคุณคุณโจ๊กนะครับที่วันนี้มาปรึกษาเรื่องความดันโลหิตสูงกับหมอนะครับหวังว่าความรู้หรือว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับคนทางบ้านนะครับแล้วก็หากมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับให้มาปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลได้นะครับ
โอ้ยขอบคุณหมอมากครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับคุณหมอขอบคุณมากเลยครับเออดีนะเราไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลนะเรายกหมอมาถึงรายการเลยนะเอาละครับต้องขอบคุณความรู้ดีๆมากมายเลยนะครับจากนายแพทย์จิรายุเฮงรัศมีครับอายุรแพทย์ด้านโรคหัวใจจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะครับขอบพระคุณคุณหมอนะครับเอาล่ะดูซิว่าพระเจ้าโจ๊กหรือโจ๊กโซคูลเนี่ยเขาเป็นคุณพ่อสไตล์ไหนแล้ววันนี้เนี่ยลูกสาวทั้งคู่นี้ก็เรียกว่าตอนนี้ก็เติบโตเป็นขวัญใจชาวเน็ตละ
ดีครับ ครับผม
เท็จจริงยังไงผมไม่รู้เหมือนกันได้ยินมาว่าตอนแรกก่อนที่จะมีลูกเนี่ยคุณอยากได้ลูกชาย
ครับเอ่อด้วยความที่เราก็ก็เป็นผู้ชายผู้ชายแบบเตะ
ฮะ ชายแท้เราก็ชายแท้
เตะบอลเล่นต่อสู้
อ่า
ในหัวมันก็เป็นเห็นเป็นเราตัวเล็กๆเติบโตขึ้นมาเล่นประกอบหุ่นยนต์ด้วยกัน
อ่า
เตะบอลด้วยกันแต่ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบทุกวันนี้
อ่า
happy มาก
ฮะ
แล้วก็แบบไม่อยากได้ลูกชายแล้วเด็กผู้หญิงมันขี้อ้อน
น่ารัก
ขี้เอาใจ
อืม
แล้วมันเต็ม
อืม
มันเต็มมันเติมเต็มมันอยากกลับบ้านมันอยากเล่นกับลูกจนคนเราพอมันไม่ขาดอ่ะ
อืม
มันก็จะไม่เรียกร้องอะไร
ผมเองก็ติดตามนะคอนเทนต์คุณในออนไลน์นะเพราะว่าคุณกับลูกไปไหนมาไหนสนุกมากเลยหรือไม่ก็คุณไปรับลูกที่โรงเรียนอ่ะแล้วคุณไปแกล้งให้ลูกเขินอ่ะโดยการเปิดเพลงดังมากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ครับครับ อ่าครับ
สวัสดีจ้าหลานๆขอต้อนรับกลับบ้านนะพ่อพาเพื่อนมารับลูกด้วย รู้สึกยังไง มีความสุขไหม
แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าน้องยี่หวาเนี่ยได้ขึ้นไปขึ้นไปแจมกับคุณบนเวที
อ่าครับผม
ร้องเพลงด้วยกัน
วันนั้นแบบแม่เพื่อนเขามางานนี้เขาก็เลยนัดนัดนัดไปเจอเพื่อนเขาก็ยังใส่ชุดพละไปอยู่เลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืมอืม
เราก็รู้สึกว่า เป็นนาทีชีวิตเนาะ อันนี้คือการร้องเพลงออกใหม่แล้วมีคนดู ครั้งแรกแล้วเขาทำได้แบบน่าประทับใจมาก ผมเป็นคนแบบด้านชานะแต่ผมแบบน้ำตาคลอเบ้าเลย
มองไว้เลยไหมว่านี่อาจจะเป็น อาชีพของลูกสาวทั้งสองคนในอนาคตเพราะว่าอ่ะ
มองครับมองครับไม่บังคับ
ครับ
หรือจะเป็นศิลปินหรือไม่เป็นก็ได้แต่ว่า เขาก็ชัดเจนตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะ
ครับ
ว่าเขาอยากเป็นทีนี้คุณอยากเป็นอย่างเดียวไม่ได้ ความสามารถด้วยว่ามันมีการพัฒนาไหมอะไรเงี้ยเขาก็แสดงให้มีการพัฒนาให้เราดูด้วย
อ๋อ ครับ
ว่าแบบเออเขาเต้นแข็งแรงขึ้นเขาร้องแข็งแรงขึ้น
คือพูดง่ายๆว่าปากว่าอยากอย่างเดียวไม่พอเขาก็มีการฝึก skill อะไรด้วย
ใช่แต่ตอนนี้คนดูที่บ้านหมั่นไส้แล้วนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ร้องเพราะกับกู
<laughs>
มาทำเป็นไอ้โจ๊ก
เออถ้าเป็นสอนลูกลูกร้องดีกว่าอีก อาจจะคนละแนวกัน
ใช่ครับขอบคุณมาก
คุณนึกว่าผู้ชายที่ชื่อโจ๊กโซคูลเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรจากการเป็นพ่อบ้าง
ได้เรียนรู้ว่าคนเราเนี่ยถ้ามองเห็น
ครับ
คนอื่นให้ให้เยอะ
อืม
แล้วมองเห็นตัวเองให้ให้ตัวเล็กลง
อืม
เราเราจะเราเราจะเห็นความจริงของโลก
อืม
เพราะถ้าเราเห็นก่อนหน้านี้ผมเห็นตัวผมชัด
ครับ
อยู่คนเดียว
อืม
มันทำให้อ่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้ดีนัก
อืม
ต่อโลกใบนี้วันหนึ่งผมมีครอบครัวปุ๊บผมหดตัวเองให้เล็กลงแล้วก็เอาชีวิตมาอุทิศ ให้ครอบครัวแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยยังไม่ต้องคนอื่นอ่ะคนในครอบครัวเราก็มีความสุข
ครับ
แล้วก็โลกใบนี้ก็น่าอยู่ขึ้นเพราะว่าผมเป็นคนน่ารัก
อืม <laughs> เห็นว่าคุณออกซิงเกิลมาใหม่ด้วย
อันนี้หลายคนไม่ค่อยรู้เพราะว่าช่อง YouTube ผมก็เล็กๆนะเป็นใช้ช่องลูกสาวก็คือช่องบระธิดานะครับช่องของลูกสาว
อืม อ๋อ <laughs> ลูกพระเจ้าโจ๊กเป็นพระธิดา
นะ ใช่ใช่ครับเราแบบ
<laughs> อืม
ก็จริงๆแล้วช่องของลูกเนี่ยมี เอ็ม วี ของผมด้วยนะ
และมีอะไรให้เราติดตามคุณใน
มีซิงเกิลใหม่กว่า
ไม่กว่าอีก
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะไปอัดเพลง จริงๆใจฟู
จริงๆเธอทำให้ฉันใจฟู จริงๆมันรักไม่รู้เมื่อไร
ครับ
เป็นเพลงที่แบบว่ามีแฟนคลับรอฟังมากที่สุด
อืม
เพราะว่าแต่งให้พี่จองกับคันแลนเขา
อื
อ่านี่รอดูเดี๋ยวปล่อยมาเป็น
ม
master ของผมเอง
อ่ะโอเคติดตามกันได้ช่องเดิมไหมพระธิดาเลยไหม
ช่อง บระธิดาครับ
โอเค
ครับ
ในฐานะที่ผมทำงานกับผู้ชายคนนี้ตั้งแต่เขาออกอัลบั้มชุดแรกนะเราเจอกันตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะจนเนี่ยผมว่าเป็นพ่อคนจริงๆโตขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็นความดันด้วย
ขอบคุณครับ อันนี้ไม่ปกติเขาจะใช้อันนี้เล่นกันเป็นมุก
อ่าฮะอันนี้เป็นจริงอันนี้เป็นจริง
อันนี้เป็นจริงๆครับเป็นจริงๆ
อ่านะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับพระเจ้าโจ๊กคุณโจ๊กโซคูนะครับที่มาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์เรื่องราวชีวิตสุดโต่งของเขานะครับขอบคุณคุณโจ๊กนะครับ
ขอบคุณนะเนคครับ
และที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นก็คือ BDMS ครับและฝากไว้เช่นเคยนะครับว่าอย่าให้อดีตที่เคยสุดต้องมาหยุดอยู่กับหมอนะครับวันนี้เราสองคนลากันเลยครับสวัสดีครับ
โลโก้เท่ ดูแบบ วัยรุ่นตีกันนะ
เออแต่แต่แต่ที่เป็นรายการเกี่ยวกับสุขภาพนะ
โฟร์เคนะ
สุขภาพนะ
ได้ครับ
ลูกค้าเป็นโรงพยาบาลนะแต่โห
ครับ พฤติกรรมและปัจจัยเป็นความดันแล้วขั้นตอนการ